ช่วงนี้เรามาทดสอบในการรีวิวสินค้ากับน้องต้นไม้กันบ้างดีกว่าค่ะแหมยังไม่ทันโตเลยโดนซีจับมารีวิวซะแล้ว ในวันนี้เราจะรีวิวอ่างอาบน้ำเด็ก Whirlpool ซึ่งเป็นจากุซี่เด็กค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดน้องก่อน
อันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุซซี่เด็ก
ห้ามมีฟองเลยนะคะ ในอ่างนี้
วิธีการใช้ก็คือ
เทน้ำลงไปแล้วก็อาจจะเติมน้ำร้อนเข้าไปนิดนึง
แสงก่อน
แล้วก็
นี่แล้วก็
กดไฟเลยค่ะ
บุ๋งบุ๋งสองข้าง
กดไฟเสร็จแล้วปุ่มซ้ายและขวาก็จะเป็นการทำบุ๋งบุ๋งหรือฟองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
น้ำเยอะลงไป
อ่าโอเคโอเคอ่า
ถ้าพร้อมแล้วก็จุ่มน้องลงไปเลย ว่าง่ายๆจากุซี่นี้เป็นสำหรับการแช่ค่ะ ห้ามเอาฟองเข้าไปอาบเด็ดขาดเลยเดี๋ยวมันจะไปอุดตันตรงท่อ นอกจากนี้ตรงแสงนี้ยังเป็นแสงบำบัดอีกด้วย ซึ่งจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทำงานอยู่2โหมดค่ะ ก็คือสีค่อยๆเปลี่ยนไปหลายๆสี หรือจะแช่ไว้ที่สีใดสีหนึ่งก็ได้นะคะ
กำหมัดแน่นเลยฮะ
มีผงผง
อืมกำหมัดแน่นเลย
ทำไมมีผง
แสงตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแสงบำบัดด้วยค่ะ
ด้วยดีจ้า
จะทำให้เด็กมีอารมณ์ดี
ไอ้ยะ
และที่สำคัญค่ะสำหรับการแช่จากุซี่เด็กนี้เขาห้ามแช่นานเกิน10 นาทีนะคะ
แสงเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ
ดูสิดูสิตีน้ำใหญ่เลยแม่เพลินแบบนี้ไม่แน่ใจว่าคนดูอย่างคุณแม่เพลินหรือคุณลูกกันแน่นะคะ
กำหมัดแน่นเลย ใส่ถุงมือ ไว้นานนี้แหละ
ดูจะเป็นแกดเจิตของคุณแม่มากกว่าคุณลูกค่ะ
เตะน้ำเตะน้ำ แกดเจ็ตของแม่
แสงอะสวยมากเลยค่ะแต่ว่าน่าเสียดายค่ะที่ไม่มีเพลงค่ะ
แสงตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะคะด้วยเรื่องของการแบบเขาบอกเป็นแสง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างอาบน้ำเนี่ยก็มั่นใจว่าเขาจะให้คุณแม่เป็นคนร้องเพลงให้ฟัง
ส่วนเพลงก็ร้องเองนะคะ นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ดูชื่อ
นี่ตัวผิวแล้วเห็นไหม
อ่าโอเค
แผ่แผ่
อืม
แผ่ลูก
โอ้ย
อะไรนะ
ไอ้ยะครับผม
เอาละค่ะ วิธีการในการเทน้ำออกจากอ่างหลังอาบเสร็จแล้วนะคะ
วิธีการในการเทน้ำออกจากตรงอ่าง
ก็คือข้างๆเนี่ยจะมีสายยางและตรงที่ซีชี้อยู่เนี่ยคือจุกยางค่ะ ใช้งานง่ายมากเลย
ก็คือเราต้องเปิดอันนี้ออกมา
แค่เอาสายยางลงนะคะ แล้วก็ชี้ไปที่ตรงที่เราจะเทน้ำออก แล้วก็ดึงจุกออกค่ะ ก็วิธีการเหมือนกับเปลี่ยนน้ำปลาเนี่ยแหละ ง่ายแค่นี้ สามารถใช้งานได้แล้ว Baby Spa Whirlpool
Together in the morning sun.